สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังนะคะได้เปิดสถานีโทรทัศน์ดิจิทัลแห่งแรกเป็นสถานีเพื่อการศึกษาค่ะ คณะวิศวกรรมศาสตร์สาขาโทรคมนาคมสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังทดลองออกอากาศโทรทัศน์ดิจิทัลระบบ ดี วี บี ที ทู ในย่าน ยู เอส เอฟ ห้าร้อยยี่สิบ เมกะเฮิรตซ์รัศมี ยี่สิบ กิโลเมตรโดยเน้นเนื้อหาเพื่อการศึกษานายถวิล พึ่งมาอธิการบดีสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังกล่าวว่าสถานีดังกล่าวถือเป็นสถานีสำหรับชุมชนแห่งแรกของประเทศไทยใช้ทุน หนึ่งล้านห้าแสนบาทโดยส่งสัญญาณครอบคลุมชุมชนใกล้เคียงเช่นเขตมีนบุรีบางกะปิประเวศบางพลีและจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีแผนจะจำหน่ายกล่องรับสัญญาณหรือ set top box ช่วงแรก หนึ่งพัน กล่องล่าสุดวันนี้นะคะบอร์ดกระจายเสียงก็มีมติผ่านร่างประกาศกสทชสามฉบับคือเรื่องแผนการเปลี่ยนระบบการรับส่งสัญญาณวิทยุโทรทัศน์เป็นระบบดิจิตอล เรื่องมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับการให้บริการโทรทัศน์ภาคพื้นในระบบดิจิตอลและเรื่องมาตรฐานทางเทคนิคสำหรับเครื่องรับส่งสัญญาณโทรทัศน์ภาคพื้นในระบบดิจิตอลค่ะ